สำหรับวงการบันเทิง แล้วก็เรื่องเศร้ามากๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเรื่องนี้แล้วก็แฟนคลับของคุณซันไช่หรือว่าสวีซีหยวนนะคะ
อืม
ผู้รับบทซันไช่ใน F Four ตำนานตำนานอะในระดับตำนานนะคะ
อืม
วัยเธอแค่เพียง สี่สิบแปด ปีเท่านั้นเอง
ค่ะ
วันนี้เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไต้หวันนะคะ มีรายงานว่านักแสดงสาวเป็นนักร้องพิธีกรชาวไต้หวันค่ะ เธอมีชื่อว่าต้าเอสนะคะ เป็นชื่อเล่นหรือว่าสวีซีหยวน
อืม
หรือชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็คือบาร์บี้ซูนะคะ
ค่ะ
เธอรับบทซันไช่ค่ะ เป็นซันไช่ในตำนานคนแรกจากซีรีส์เรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวงเวอร์ชั่นปี สองพันหนึ่ง นะคะเสียชีวิตแล้วค่ะในวัย
ค่ะ
สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นการจากไปแบบกระทันหันนะคะ ในช่วงเวลาตรุษจีนด้วย ขณะที่ทางครอบครัวของเธอออกมายืนยันนะคะว่าตัวของคุณ
ต้าเอส
ต้าเอสเนี่ย เธอป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เป็นโรคปอดบวม
ค่ะ
โดยทางครอบครัวมีการส่งข้อความออกมาแปลเป็นภาษาไทยนะคะว่า
อื ม ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความกังวลของคุณในช่วงปีใหม่ครอบครัวของเราเดินทางไปญี่ปุ่น
อืม
ต้าเอสน้องสาวที่รักและใจดีของฉันเสียชีวิตจากเราเพราะเธอติดเชื้อไข้หวัดใหญ่และโรคปอดบวม
ค่ะ
เรารู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นน้องสาวของเธอในชีวิตนี้ คอยดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฉันจะขอขอบคุณเธอและยังคิดถึงเธอเสมอ แล้วก็บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะ รักเธอตลอดไป จำไว้ตลอดไป ขอแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของเธอ
ค่ะ
ข้อความนี้คนในครอบครัวของต้าเอสโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คนนั้นก็คือน้องสาวหรือเขาเรียกกันว่าเสี่ยวเอส เสี่ยวเอสนี่ก็มีเอ่อมีผลงานในวงการบันเทิง
อืม
เธอจะหนักไปทางด้านของการเป็นพิธีกร
ค่ะ อื
ที่มีชื่อเสียงนะคะ
ม
ก็ออกมาโพสต์ยืนยันถึงการเสียชีวิตของต้าเอสนั่นเอง
ค่ะ อืม
ทั้งนี้นะคะต้าเอสหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันในนามของซานไช่
อืม
เรียกว่าแจ้งเกิดเลยจากซีรีส์รักใสๆหัวใจสีดวงนะคะเป็นผลงานการแสดงที่ส่งผลส่งผลให้เธอเนี่ยโด่งดังเป็นอย่างมากทั้งไต้หวันและจีน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีผลงานตามมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง
ค่ะ
พิธีกรหนังใหญ่หลายเรื่องแล้วก็ซีรีส์ที่ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดี
อื ม ค่ะ ถ
มาโดยตูลอดนะคะด้านชีวิตครอบครัวก็
ก นะคะ
อ้าวเคยมีข่าวว่าเธอคบกับคุณวิกด้วยหนึ่งในสมาชิก
อ๋อ หนึ่งใน
F Four นั่นแหละนะคะ
F4
แล้วก็
นะคะ
สุดท้ายก็มาแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกชายลูกสาวนะคะสองคน
อืม เนาะ ซึ่งเราก็อย่างที่บอกแหละ เราก็เริ่มต้นรู้จัก F4 มาจากเนี่ยแหละ ซันไช่ไง ตำนานเนี่ย ตอนนั้นน่ะดังมากไง
ดังมาก
นะคะ ดังมากๆ แล้วก็ทุกคนก็นะ อยากจะเป็นตัวละครนั้นนู่นนี่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็มีอีกหนึ่งความทรงจำของเราที่ได้นะ
อืม
รับความสุขความบันเทิงจากเธอนะแล้วก็แสดงความเสียใจและไว้อาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้อง ใช่ แล้ว